สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกันกมลจำปาโพ วันนี้จะมาสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ เรื่องแรงโน้มถ่วงของโลกค่ะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ อ่าสวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคน อ่าค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนด้วยนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์อ่ะซึ่งวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องที่น่าเบื่อมากๆ แต่วันนี้จะไม่น่าเบื่ออีกต่อไปนะคะ เมื่อมาพบกับคุณครูแล้วนะคะอ่ะก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนเรื่องอะไรนั้น คุณครูก็มีอะไรมาให้นักเรียนได้สังเกตดูเล็กๆน้อยๆนะคะอ่ะคุณครูมีอุปกรณ์มาก็คือ แทแดงคืออะไรคะ ลูกโป่ง ลูกโป่งนั่นเองค่ะ ซึ่งคุณครูนะคะก็จะขอตัวแทนเป่าลูกโป่งให้คุณครูหน่อยอ่าโอเคค่ะอ่าขอบคุณนะคะเป่าลูกโป่งให้คุณครูหน่อยโอเค ระหว่างที่รอเพื่อนเป่าลูกโป่งอยู่นั้น นักเรียนก็คุณครูก็จะให้นักเรียนทุกคนนะคะ ได้สังเกตคุณครูเมื่อเมื่อเพื่อนเอาลูกโป่งให้คุณครูแล้วนะคะ คุณครูจะทำการปล่อยลูกโป่ง แล้วให้นักเรียนทุกคนได้สังเกตว่าลูกโป่งจะเป็นยังไงนะคะอ่าโอเคอ่าเราได้ลูกโป่งมาแล้วนะคะอ่ะ นี่คือลูกโป่งที่เพื่อนๆนะคะ เป่ามาให้คุณครูแล้วนะอ่ะคุณครูจะให้นักเรียนทุกคนสังเกต นักเรียนทุกคนสังเกตดูดีๆนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ดูนะดูนะ ฮะ เมื่อกี้ดูทันไหม เมื่อกี้ดูทันไหมคะ อ่ะเอาใหม่เอาใหม่ อ่ะ เมื่อกี้ดูไม่ทันใช่ไหมคะ อ่ะคุณครูให้ดูอีกรอบแล้วสังเกตนะว่าลูกโป่งจะเป็นยังไง ฮะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นคะลูกโป่งเนี่ย อ่ะ การเคลื่อนที่ของลูกโป่ง เมื่อกี้เป็นไงบ้างคะนักเรียนทุกคน อ่าถูกต้องค่ะ ลูกโป่งมีการเคลื่อนที่ออกจากมือคุณครูแล้วร่วงลงไปข้างล่างจนถึงพื้น อืม ไหนมีใครอีกไหม อ่า ถูกต้องค่ะ ลูกโป่งมีการลอยอยู่ในอากาศแล้วค่อยๆ ค่อยๆ ค่อยๆร่วงลงไปจนถึงพื้น อืม แล้วนักเรียนคิดว่า ทำไมลูกโป่งมันถึงเป็นแบบนั้นล่ะ เพราะเหตุใดคะ เพราะเหตุใดลูกโป่งถึง ค่อยๆลอยลงไปข้างล่างจนถึงพื้นคะ หืม อ่า อะไรนะคะ เนื่องจากว่ามีแรงมากระทำต่อลูกโป่งจึงทำให้ลูกโป่งตกลงไปข้างล่าง อืม มีความเป็นไปได้สูงมากๆ ถูกต้อง คะ เพราะว่ามีอะไรนะคะ เพราะว่ามีแรงมากระทำ อืม ถูกต้องนะคะ จากที่เพื่อนพูดมาเมื่อกี้นะคะ ก็ถูกต้องของเพื่อนนะคะ ที่ ทำที่ลูกโป่งเนี่ยสามารถลอยอยู่ในอากาศแล้วค่อยๆร่วงลงไปข้างล่างได้เนี่ย เนื่องจากว่ามีแรงมากระทำต่อวัตถุ ซึ่งแรงเนี่ย แรงดึงดูดเนี่ยเขาเรียกว่าแรงโน้มถ่วงของโลก อ่า นักเรียนเคยได้ยินไหมคะคำว่าแรงโน้มถ่วงของโลก อืม แล้วแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยมีผลต่อวัตถุในโลกของเราหรือเปล่า อืม ไหน ใครคิดว่ามีผลไหม มีผลไหมคะ อืม มีผล อ่า มีผลเพราะอะไรคะ อืม ไหนยกมือ อ่า โอเค มีผลเพราะว่าอะไรคะ ทำให้มนุษย์เราสามารถยืนอยู่บนโลกได้ เหมือนกับตอนนี้ที่คุณครูยืนอยู่ใช่ไหม อ่า ใช่ไหมคะ อ่า แล้วก็อะไรอีก อ่า มองไปรอบๆห้องสิ มองไปรอบๆห้อง อ่ ถูกต้องทำให้สิ่งของไม่สามารถลอยล่องอยู่บนอากาศได้อ่าถูกต้องช่วยให้สิ่งของเนี่ยอยู่กับที่ใช่ไหมคะอืม สิ่งที่เพื่อนพูดมาเนี่ยถูกต้องมากๆเลยนะคะ เพราะแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยจะเป็นแรงที่กระทำต่อวัตถุนะคะ ที่ดึงดูดวัตถุเนี่ยให้เข้าสู่ศูนย์กลางโลกนะคะ ให้เข้าสู่แกนจุดศูนย์กลางของโลกนะคะ หรือตกลงไปที่พื้นนั่นเอง แต่ เมื่อใดนะที่มีแรงอื่นนะคะ มากระทำต่อวัตถุนะคะ มันก็จะสามารถทำให้วัตถุของเราเนี่ยลอยได้นั่นเองค่ะอ่ะ วันนี้นักเรียนรู้หรือยังว่าวันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องอะไรคะ อ่ะถูกต้องแรงโน้มถ่วงของโลกโอเค โอเคค่ะ ต่อไปนะคะคุณครูก็จะมี การทดลองนะคะ ที่จะเป็นเกี่ยวกับการทดลองนะคะ การหล่นของวัตถุการตกของวัตถุนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ซึ่งก่อนอื่นเลยนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนทุกคนนะคะ แบ่งกลุ่มกลุ่มละ ห้าถึงหก คนนะคะ โดยที่แต่ละกลุ่มนะคะก็ คุณครูนะคะก็จะให้ช่วยกันในกลุ่มนะคะ ในการทำการทดลองนะคะ ซึ่งอุปกรณ์ในการทดลองของเรานะคะ ที่จะทำเอามาทำนะคะ ก็จะมีสี่อย่างด้วยกัน คือ หนึ่ง ก็คือ ไม้บรรทัด สองนะคะ ก็คือยางลบ สาม กระดาษ เอ สี่ ส่วนสิ่งสุดท้ายคือลูกโป่งนะคะ ซึ่งคุณครูเนี่ยก็จะแจกลูกโป่งนะคะ แล้วก็กระดาษ เอ สี่ ให้แต่ละกลุ่มนะคะ ส่วนไม้บรรทัดแล้วก็ยางลบเนี่ยนักเรียนทุกคนก็มีเป็นของตัวเองอยู่แล้วเนาะะคุณครูก็จะให้ทำการทดลองก็คือให้ทำทีละอย่างนะคะ ให้เอามาไว้ในข้างหน้าแบบนี้แล้วก็ปล่อยวัตถุแต่ละชิ้นนะคะ แล้วให้เราสังเกตดูนะคะ ว่าเป็นยังไงแล้วบันทึกผลการทดลองโอเคไหมคะ รับทราบ รับทราบโอเคค่ะอ่ะงั้นมารับอุปกรณ์กันเลยดีกว่าค่ะ อ่าโอเค แต่ละกลุ่มก็เอาลูกโป่งไปเลยนะคะ แล้วก็มีลูกโป่งที่ยังไม่ได้เป่านะคะ แต่ละกลุ่มก็นำไปเป่าเองได้เลยนะคะ อ่ะ ส่วนอ่ามีใครนะคะที่ไม่เข้าใจตรงไหนหรือมีคำถามอะไรสามารถยกมือมาถามคุณครูได้เลยนะคะ โอเค ระหว่างที่ เพื่อนๆนะคะ แต่ละกลุ่มเนี่ยกำลังทำกิจกรรมนะคะ อย่าลืมบันทึกผลการทดลองทุกคนด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคุณครูจะเอาผลการทดลองเนี่ยมาตรวจเลยว่าแต่ละคนเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจมากแค่ไหนนะคะอ่ะระหว่างที่เราเพื่อนๆปฏิบัติกิจกรรมนะคะ คุณครูก็จะปฏิบัติไปด้วยนะคะ หรือใครที่อยากจะดูคุณครูก็สามารถมาดูคุณครูได้เลยนะคะ โอเคค่ะ คุณครูนะคะก็ได้เตรียมอุปกรณ์มาแล้วเรียบร้อยอย่างที่คุณครูบอกเนาะก็มีไม้บรรทัด ยางลบนี่ยางลบนะคะยางลบเนาะแล้วก็กระดาษ เอ สี่ และส่วนสุดท้ายคือ ลูกโป่งนะคะ เราจะมาทำการทดลองการหล่นของวัตถุนะคะ ว่าวัตถุแต่ละชิ้นเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ อย่าลืมบันทึกผลการทดลองนะคะอ่ะตามที่คุณครูบอกอย่างแรกที่ทำการทดลองคือไม้บรรทัดอ่ะคุณครูจะให้นักเรียนดูนะคะอ่ะ คุณครูจะถือไว้อย่างนี้แล้วกันอ่ะคุณครูจะถือไว้อย่างนี้แล้วกันนะคะ แล้วให้นักเรียนสังเกตดูนะ อ่ะดูช้าๆนะคะ อ่ะ อย่าลืมจดบันทึกผลการทดลองนะคะ ว่าเมื่อกี้ไม้บรรทัดเป็นอย่างไร ต่อไปชิ้นที่สองคือยางลบนั่นเองค่ะอ่านักเรียนมองเห็นหรือเปล่า อ่าโอเคค่ะ ดูดีๆนะอ่ะคุณครูจะถือแบบนี้แล้วกันอ่ะคุณครูจะกำแล้วถืออย่างนี้แล้วกันนะคะอ่ะนับพร้อมกันหนึ่งสองสามสังเกตดีๆนะ โอ้ยตกไปเร็วมากเมื่อกี้ เห็นไหมอ่ะอย่าลืมบันทึกผลการทดลองนะคะค่ะต่อไปนะคะจะเป็นกระดาษ เอ สี่ นะคะ ดูดีๆนะ หนึ่ง สอง สาม อ่าสังเกตแล้วอย่าลืมบันทึกผลการทดลองนะคะอ่าสิ่งสุดท้าย อย่างที่สี่คือลูกโป่งนะคะอ่าเราก็ได้ทดลองไปแล้วเนาะในช่วงเริ่มต้นนะคะ ก่อนที่เราจะเข้ามาทดลองทดลองนี้นะคะอ่าเรามาทดลองอีกรอบแล้วกันเนาะอ่าจับตาดีๆนะหนึ่ง สอง สาม ว้าว เป็นไงคะนักเรียน อย่าลืมบันทึกผลการทดลองนะคะอ่านักเรียนก็อย่าลืมบันทึกผลการทดลองทั้งสี่วัตถุนะคะ ก็คุณครูนะคะก็จะให้นักเรียนทุกคนเนี่ยในแต่ละกลุ่มนะคะมานำเสนอนะคะ ผลการทดลองที่เราได้ทดลองไปนะคะ ก็ถ้าเกิดใครมีปัญหาตรงไหนนะคะ ก็สามารถยกมือมาถามคุณครูได้เลยนะคะ ก็คุณครูจะให้เวลาทำทั้งหมด ห้า นาทีนะคะ พอเสร็จแล้ว ห้า นาทีนะคะ เราก็จะมาดูเพื่อนๆนำเสนองานกันเลยนะคะ โอเคค่ะ อ่าค่ะก็ครบเวลา ห้า นาทีแล้วนะคะสำหรับที่ให้นักเรียนนะคะได้ระดมความคิดกันนะคะอ่ะก็ให้แต่ละกลุ่มนะคะมานำเสนอได้เลยค่ะค่ะ เพื่อนแต่ละกลุ่มนะคะก็นำเสนอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปคุณครูนะคะจะมาถามนักเรียนก็แล้วกันนะคะ มีคำถามมาถามนักเรียนว่า ยางลบ และ ไม้บรรทัดนะคะ มีลักษณะเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงคะระหว่างการทดลอง เหมือนกันใช่ไหมคะอ่าเหมือนกันเพราะอะไรคะ เพราะว่ามีการ ลอยอยู่บนอากาศแล้วร่วงหล่นลงมาตกพื้นเหมือนกันอ่าถูกต้องค่ะ คำถามที่สอง ระหว่าง กระดาษ เอ สี่ และลูกโป่งนะคะ มีทิศทางในการลงเหมือนหรือแตกต่างกันไหมคะ อ่า เหมือนกันถูกต้องค่ะ เหมือนกันเนาะ เหมือนกันแบบไหนคะ อ่าเก่งมากค่ะ เหมือนกันเพราะว่ามีทิศทางลงในแนวดิ่งเหมือนกัน และตกลงไปจนถึงพื้นอ่าเก่งมากๆค่ะนักเรียนทุกๆคน เก่งมากๆเลย โอเคค่ะ หลังจากปฏิบัติกิจกรรมไปนะคะ ก็แสดงให้เห็นว่าโลกสามารถมีแรงดึงดูดได้หรือไม่ ถ้าเกิดสามารถมีแรงดึงดูดได้ เพราะอะไรนะคะ และสังเกตได้จากอะไรนะคะ อืม ไหนใครจะตอบยกมือขึ้นค่ะ อ่า ตอบว่า โลกมีแรงดึงดูด เนื่องจากว่าอะไรคะ เมื่อเราปล่อยวัตถุอย่างอิสระนะคะ วัตถุก็จะร่วงหล่นลงไปจนถึงพื้นโลกเสมออ่าถูกต้องค่ะ เพื่อนๆตบมือให้เพื่อนหน่อยเร็วอ่าค่ะเก่งมากนะคะนักเรียนทุกคนเก่งมากอ่ะวันนี้เราก็รู้ไปแล้วเนาะว่าวันนี้เราเรียนเรื่องอะไรคะ แรงโน้มถ่วงของโลกอ่าโอเค ต่อไป หลังจากที่เราปฏิบัติกิจกรรมกันเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนรู้หรือเปล่าว่ามีบุคคลสำคัญหนึ่งคนนะคะ ที่เป็นผู้คิดค้นแรงโน้มถ่วงของโลก คือใคร อ่ะไหนใครรู้ยกมือขึ้น อ่ะใครคะ กาลิเลโอ กาลิเลอีอ่ะยังอีกนิดนึง อีกนิดนึง ใกล้เคียง ใกล้เคียง อีกนิดนึง ไม่ใช่ ยังไม่ใช่นะคะ อีกนิดนึง ไอแซค นิวตัน ถูกต้องค่ะ ไอแซค นิวตันนะคะ อ่า ถูกต้องนะคะที่เพื่อนบอกเมื่อกี้คือไอแซค นิวตัน อ่านักเรียนเห็นรูปไหม เห็นรูปไหมคะที่คุณครูมาให้ดูนี่ นี่นะคะคือรูปไอแซค นิวตันนะคะเซอร์ไอแซค นิวตันนะคะ เป็นผู้ค้นพบนะคะ ทฤษฎีแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ เป็นการค้นพบที่เป็นการค้นพบโดยบังเอิญนะคะ โดยที่เซอร์ไอแซค นิวตันเนี่ยเขาก็ได้ไปสำรวจดวงจันทร์นะคะ แล้วบังเอิญวันนั้นเขาไปนั่งอยู่ใต้ต้นแอปเปิลอ่ะเขาก็นั่งอยู่ใต้ต้นแอปเปิลเขาก็นั่งสังเกตอะไรของเขาไปนะ เพราะว่าเนื่องด้วยที่เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์เนาะเขาก็นั่งดูของเขาไปแล้วอยู่ๆลูกแอปเปิลดันร่วงหล่นลงมาใส่หัวเขา แล้วก็หล่นลงไปสู่พื้น แล้วมันก็เป็นเกิดประเด็นในความคิดเขาว่า เอ๊ะ แล้วทำไมลูกแอปเปิลถึงต้องหล่นลงสู่พื้น แล้วทำไมไม่ลอยล่ะนะคะ มันเลยเป็นต้นกำเนิดนะคะที่เซอร์ไอแซค นิวตันนะคะ เป็นผู้ค้นพบทฤษฎีแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะอ่ะอ่ะนักเรียนจำไว้ด้วยนะเซอร์ไอแซค นิวตันนะคะ เป็น เป็น เป็นใครคะอ่าถูกต้องค่ะ เป็นผู้ค้นพบทฤษฎีแรงโน้มถ่วงของโลกอ่าโอเค ก็จำได้แล้วเนาะโอเคค่ะ หลังจากที่เรารู้ประวัติของเซอร์ไอแซค นิวตันเสร็จแล้วนะคะ เราก็มารู้ความหมายของแรงโน้มถ่วงของโลกกันนะคะ แรงโน้มถ่วงของโลกคืออะไรคะ คือแรงดึงดูดที่มวลของโลกนะคะ กระทำต่อวัตถุ แล้วดึงดูดวัตถุนั้นนะคะ ให้เข้าสู่จุดศูนย์กลางของโลก หรือลงสู่พื้นดินเสมอนะคะ จึงทำให้นะคะวัตถุนะคะ ไม่ลอยไปลอยมานะคะ ยกเว้นนะคะ จะมีแรงอื่นมากระทำต่อวัตถุนะคะทำให้วัตถุเนี่ยลอยได้นั่นเองนะคะ ก็อย่างเช่นแรงดึงดูดของโลกนะคะ ก็ดึงดูดไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่อยู่รอบโลกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดวงจันทร์หรือดาวเคราะห์ต่างๆนะคะ ที่อยู่รอบโลกของเรานะคะ ก็ล้วนแต่จะมีแรงดึงดูดของโลกนะคะ ดูดเข้ามานะคะอ่ะนักเรียนสังเกตหรือเปล่าว่า เมื่อเราเห็นนักบินอวกาศอะค่ะที่เขาบินอยู่บนท้องฟ้าแล้วเขาจะลอย เนื่องจากอะไรคะ เนื่องจากว่าพอเขาอยู่นอกโลกอะค่ะเขาไม่มีแรงดึงดูดของโลก หรือแรงดึงดูดของโลกจะน้อยมากนะคะ จึงทำให้เขาลอยนะคะ ซึ่งพออยู่นอกโลกอะสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ก็จะไม่มีน้ำหนักไม่มีอะไรเลยนะคะอ่ะนักบินอวกาศที่เขาอยู่ในเครื่องบินนะคะ ก็คือในอยู่ในยานนะคะ เวลาเขาทานน้ำอะไรเงี้ย คือเขาพยายามจะไม่ให้น้ำหกเลยเพราะอะไร เพราะเวลาน้ำหกมันจะไม่ได้หกลงพื้นเหมือนที่เรากิน เพราะว่าเมื่อเรากินน้ำอะน้ำมันหกลงพื้นเพราะว่ามีแรงดึงดูดของโลกถูกไหมคะ แต่เมื่ออยู่นอกโลกอะค่ะ แรงดึงดูดของโลกมันไม่มีอะเนาะ มันมีน้อยนะคะ เมื่อเรากินปุ๊บน้ำจะลอย น้ำจะลอยในอากาศ คนที่อยู่ในอวกาศนะคะ ที่นักบินอวกาศเขาจะต้องรีบเอาถุงหรือเอาผ้าอะไรเนี่ยมาซับน้ำที่มันลอยอยู่นะคะ อ่า นี่แหละมันคือความหมายของแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ ต่อไปเรามาดูลักษณะนะคะของแรงโน้มถ่วงกันเลยดีกว่านะคะอ่ะแรงโน้มถ่วงนะคะ มีลักษณะคือมีทิศพุ่งเข้าหาจุดศูนย์กลางของโลก อ่า เขาจะมีทิศพุ่งเข้าหาจุดศูนย์กลางของโลกนะคะ อย่างที่คุณครูบอกอยู่แล้วเนาะสอง ที่ตำแหน่งเดียวกัน แรงโน้มถ่วงที่กระทำต่อวัตถุจะเพิ่มขึ้นตามมวลของวัตถุนะคะ เมื่อ เมื่อของนะคะที่อยู่ตำแหน่งเดียวกันนะคะ แรงโน้มถ่วงที่กระทำต่อวัตถุเนี่ยเขาก็จะมีมวลที่เพิ่มขึ้นนะคะ เพิ่มขึ้นตามมวลของวัตถุอะค่ะ เออ ถ้าเกิดยิ่งเราอยู่ใกล้กับแกนโลกมากเท่าไหร่ จุดศูนย์กลางโลกมากเท่าไหร่ มวลมันก็จะยิ่งมากขึ้นนะคะ ส่วนต่อไปนะคะ แรงจะลดลง ระยะห่างของวัตถุจากศูนย์กลางของโลกเพิ่มขึ้นนะคะ เมื่อเราอยู่ยอดเขาก็แล้วกัน เมื่อที่เราอยู่ยอดเขากับอยู่พื้น มวลจะต่างกันนะคะ เมื่อเราอยู่พื้นมวลเราจะเยอะกว่าที่เราอยู่ยอดเขา เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าแรงดึงดูดของโลกเนี่ยแรงแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยค่ะ มันทำให้เมื่อยิ่งอยู่ห่างไกลจากจุดศูนย์กลางของโลกมากเท่าไหร่ แรงโน้มถ่วงของเราเนี่ยก็จะยิ่งน้อยมากเท่านั้นนะคะ ต่อไปประโยชน์ของแรงโน้มถ่วงคือ หนึ่ง ทำให้เรายืนอยู่บนโลกได้ อ่า ถูกไหมคะ เนี่ยที่เรายืนอยู่เนาะ แรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยก็ช่วยให้เรายืนอยู่บนโลกได้ ส่วนสองต่อไปนะคะทำให้ฝนตกลงมาสู่พื้นโลก อ่า นักเรียนเห็นไหมฝนตกอ่ะ ฝนตกฝนมันก็เม็ดฝนมันก็ตกลงไปที่พื้นดินถูกไหมคะ เพราะมันมีแรงโน้มถ่วงของโลกที่ทำให้เม็ดฝนตกลงไปที่พื้นดิน ต่อไปสิ่งของต่างๆไม่ลอยอยู่ในอากาศ ถูกไหมคะ อ่ะ อย่างสื่อของคุณครูเนี่ยเห็นไหม มันลอยไหมคะ มันไม่ลอย เพราะว่าอะไรคะ เพราะมีแรงโน้มถ่วงของโลกที่ทำให้สื่อของคุณครูไม่ลอย ก็อยู่กับที่ อ่ะ อย่างปากกาดินสอของนักเรียนเห็นไหม มันก็วางอยู่กับโต๊ะถูกไหมคะ อ่ะ มันไม่เห็นลอยเลยเนี่ย อ่า ต่อไปทำให้น้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ อ่ะ น้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ อ่ะ ยกตัวอย่างเช่น น้ำตก อ่า นักเรียนนึกถึงน้ำตก น้ำตกที่จะเป็นน้ำตกลงมา เพราะน้ำอยู่ที่สูงลงสู่ที่ต่ำ นักเรียนเคยสงสัยไหมว่า เอ๊ะ น้ำตกทำไมมันอยู่ด้านบน ทำไมมันมีน้ำมาจากไหน อ่าจริงๆแล้วนะคะน้ำตกเนี่ยก็คือมันก็จะมีต้นน้ำของมันนี่แหละค่ะที่อยู่สูงเนาะแล้วมันก็จะค่อยไหลลงมานะคะตามแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเองอ่าหลังจากที่เรารู้ลักษณะของแรงโน้มถ่วงของโลกแล้วรู้ประโยชน์ของแรงโน้มถ่วงของโลกแล้วเรามาดูข้อจำกัดของแรงโน้มถ่วงของโลกกันเลยดีกว่านะคะเราก็จะมีประโยชน์มีลักษณะแล้วนะคะเราก็มีข้อจำกัดเช่นเดียวกันนะคะก็คือหนึ่ง อ่าการทำกิจกรรมบางอย่างนะคะก็สวนทางกันกับแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกเหนื่อยแล้วทำให้เราเนี่ยรู้สึกลำบาก อ่ะนักเรียนเคยสังเกตไหมเวลาเราวิ่งขึ้นบันได วิ่งวิ่งวิ่งขึ้นบันไดทำไมมันเหนื่อยจังอ่าเป็นเพราะอะไรนี่แหละค่ะเป็นเพราะเราวิ่งสวนทางกันกับแรงดึงดูดของโลกเพราะมันก็จะดูดเหมือนมันดูดตัวเราอย่างเงี้ยค่ะอ่ะเหมือนมันดูดไปเราเหมือนเราก็พยายามที่จะสวนทางมันเลยทำให้เราเหนื่อยมากขึ้นแต่ เราลองสังเกตไหมพอเราลงบันได สบายมากไม่เหนื่อยเลยแบบชิลๆถูกไหมคะอ่านั่นแหละอ่าต่อไป ทำให้มนุษย์หรือสัตว์ไม่สามารถกระโดดขึ้นสูงสูงได้จริงหรือเปล่าอ่านักเรียนทุกคนลองกระโดดดู กระโดด เราก็กระโดดได้แค่เท่าที่เรากระโดดได้ถูกไหมคะสัตว์จิงโจ้อย่างเงี้ยเขากระโดดได้เฉพาะที่เขากระโดดได้เขาจะโดดเขาจะกระโดดข้ามฟ้าอย่างเงี้ยได้หรือเปล่าไม่ได้อ่านี่คือข้อจำกัดของเขานะคะต่อไปเมื่อทำสิ่งของหล่นพื้นนะคะจะทำให้ชำรุดหรือแตกหัก อ่ะอย่างเช่นเราถือแก้วอยู่ดีๆแก้วน้ำพลาสติกหรืออ่ะแก้วที่เป็นแก้วอะเนาะเราถือพอเราทำหล่นเป็นไงคะแตกอ่ะเกิดความเสียหายนะคะบางทีเราเดินมาไม่รู้ว่ามีเศษแก้วตรงนั้นเดินไปอาจจะเหยียบนะคะแล้วเป็นแผลได้เนาะอ่านี่ก็เป็นข้อจำกัดเหมือนกันนะคะอ่ะต่อไปสุดท้ายคือทำให้ยกของที่มีน้ำหนักมากๆไม่ได้จริงหรือเปล่า อ่ะ ของที่เราที่หนักๆอะค่ะนักเรียนเราไม่สามารถยกได้ถูกไหมเพราะมันมีมวลมากถูกไหมคะแล้วแรงดึงดูดหรือแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยยิ่งโน้มถ่วงลงไปอีกยิ่งดูดเข้าไปอีกอะทำให้เรายกของที่หนักมากๆไม่ได้แต่อย่างเช่นกระเป๋าหรือรองเท้าหรืออะไรเราก็ถือได้ยกได้เนื่องจากว่ามันมีมวลไม่เยอะมีน้ำหนักไม่มากถูกไหมคะอ่า ก็เราก็เรียนเรื่อง แรงโน้มถ่วงของโลกไปแล้วนะคะเราก็รู้ความหมายของแรงโน้มถ่วงของโลกไปแล้วว่าคืออะไรคือแรงโน้มถ่วงของโลกสิ่งที่วัตถุนะคะที่วัตถุแต่ละชิ้นนะคะจะ ถูกดึงดูดเข้าหาแกนโลกหรือจุดศูนย์กลางของโลกเสมอนะคะหรือพื้นโลกเสมอเนาะอ่ะเราก็จะรู้ว่าเซอร์ไอแซคนิวตันนะคะเป็นผู้ค้นพบทฤษฎีแรงโน้มถ่วงของโลกอ่ะฮะโดยบังเอิญละกันโดยบังเอิญนะคะอ่ะเราก็จะรู้อ่ะลักษณะของแรงโน้มถ่วงเราก็รู้แล้วอ่ะประโยชน์อ่ะข้อจำกัดนะคะเราก็ได้ทำการเรียนรู้กันไปแล้วนะคะต่อไปคุณครูก็จะมีกิจกรรมมาให้นักเรียนทุกคนได้ทำกันนะคะอยากทำแล้วหรือยังคะ อยากทำแล้ว ใครอยากทำแล้วยกมือขึ้น โอ้โห ยกมือขึ้นเต็มเลยอยากทำแล้วใช่ไหมคะ งั้นเราไปเข้าสู่กิจกรรมกันเลยดีกว่านะคะ ค่ะ งั้นต่อไปเรามาเริ่มทำกิจกรรมกันเลยดีกว่านะคะ คุณครูนะคะก็จะมีรูปภาพนะคะมาให้นักเรียนได้ดู แล้วก็จะให้นักเรียนเนี่ยได้ตอบว่ามันคือรูปภาพอะไร แล้วรูปภาพคนหรือวัตถุสิ่งของต่างๆที่อยู่ในรูปภาพเนี่ย มันสามารถที่จะร่วงหล่นไปได้หรือเปล่านะคะ อาจจะสามารถตกลงสู่พื้นได้หรือเปล่า แล้วแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยก็สามารถมีอิทธิพลต่อชีวิตประจำวันของเราอย่างไรนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะคำถามที่คุณครูจะถาม อ่ะ งั้นเรามาเริ่มดูรูปภาพกันเลยดีกว่านะคะ อ่ะ พร้อมหรือยัง หนึ่ง สอง สาม ทะดาม นี่นะคะคือรูปภาพที่คุณครูได้เลือกมาวันนี้ สี่รูปภาพด้วยกัน อ่ะ รูปภาพแรกคืออะไรคะนักเรียน อ่า ถูกต้องค่ะ น้ำตกเนาะ อ่ะ ส่วนภาพที่สองล่ะคะ อ่า ตอบได้เลยนะ ไม่มีผิดไม่ถูกค่ะ อืม อ่า คนยืนตากฝนเนาะ ฝนกำลังตก อ่า ถูกต้องค่ะ ส่วนรูปภาพที่สาม รูปภาพที่สามคืออะไรคะ อ่า นักกีฬากำลังเล่นกีฬาวอลเลย์บอลเนาะ อ่ะ ส่วนภาพสุดท้ายภาพที่สี่ล่ะคะ คืออะไรคะ อืม คนกำลังเล่นกระโดดร่มเนาะ คนกำลังกระโดดร่มอยู่เนาะ อ่า โอเค หลังจากที่นักเรียนทุกคนเนี่ยก็ได้ดูรูปภาพไปแล้วเนาะทั้งสี่รูป อ่า คุณครูก็จะถามว่ารูปภาพทั้งสี่รูปเนี่ยนะคะ สามารถที่จะตกลงสู่พื้นได้หรือไม่ เพราะอะไร อ่ะ สามารถตกลงสู่พื้นได้ไหมคะ อืม ตกลงสู่พื้นได้เพราะอะไรคะ เพราะว่ามีแรงโน้มถ่วงของโลกที่ดึงดูดวัตถุให้ตกลงสู่พื้นโลกเสมอ อ่า ถูกต้องค่ะ ต่อไปนะคะ นักเรียนคิดว่าเนี่ยแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยมีอิทธิพลต่อชีวิตประจำวันของนักเรียนอย่างไรบ้างคะ อ่ะ ไหนใครจะเป็นคนตอบยกมือขึ้นค่ะ อ่ะ ทำให้เราใช้ชีวิตอยู่บนโลกได้ อ่า ยืนใช้ชีวิตอยู่บนโลกได้เนาะ อ่ะ ถูกต้องค่ะ อ่ะ ไหนใครต่อไป ใครตอบได้บ้าง อีก อืม ทำให้สิ่งของที่อยู่รอบตัวเราไม่สามารถลอยได้เนาะ อ่ะ โอเคค่ะ อ่ะ ต่อไปมีอะไรอีกคะ อืม เวลาเราทำของหล่นของก็จะไม่ลอย เราก็สามารถเก็บของได้ อ่ะ ถูกต้องค่ะ อ่ะ มีอะไรอีกหรือเปล่า อืม เวลาเราทำแก้วหล่นแก้วก็จะแตก เราก็จะได้เก็บแต่ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูก็จะมีรูปภาพมาให้นักเรียนได้ดูได้ตอบคำถามกัน อ่ะ กระตุ้นความคิดนิดนึงเนาะ โอเค อ่ะ พร้อมหรือยัง รูปภาพนี้นี่นักเรียนเห็นแล้วนักเรียนจะแบบว้าวเลยชอบ ชอบรูปนี้ บางคนก็จะเป็นอาชีพที่ใฝ่ฝันที่จะไปทำในนั้นด้วย รูปภาพนี้ก็คือ ทะดาม อ่ะ คืออะไรคะ เครื่องบินนั่นเอง อ่ะ ก็จะมีเพื่อนบางคนใฝ่ฝันอยากไปเป็นอะไรคะ คนขับเครื่องบิน เป็นแอร์โฮสเตสเนาะ อ่ะ อ่ะแล้วทีนี้คุณครูก็จะถามว่า ทำไมเครื่องบินถึงลอยได้ อ่ะทำไมคะทำไมเครื่องบินถึงลอยได้เนาะคุณครูเห็นอ่ะอย่าง แต่เขาก็จะมีจอดเนาะแต่ว่าเขาจะทำยังไงอะเครื่องบินเขาถึงลอยได้อืมนั่นแหละอ่ะไหนนักเรียนช่วยกันตอบหน่อยเร็วอ่ะอืมมีแรงมากระทำต่อวัตถุเนื่องจากว่าแรงโน้มถ่วงอ่าเมื่อมีแรงมากระทำต่อวัตถุก็จะสามารถทำให้วัตถุสิ่งนั้นไม่สามารถที่จะเข้าสู่จุดศูนย์กลางของโลกได้อืมถูกต้องเก่งมากๆเลยค่ะอืมอ่ะคุณครูจะมาบอกแล้วกันเนาะว่าทำไม ทำไมเครื่องบินนะนะคะถึงลอยได้นะคะเนื่องจากว่าเครื่องบินนะคะที่บินบนฟ้าได้เนี่ยเนื่องจากว่ามีแรงมากระทำต่อเครื่องบินทั้งหมดสี่แรงด้วยกันอย่างแรกคือแรงขับอย่างที่สองแรงต้านอย่างที่สามแรงยกส่วนแรงส่วนที่สี่ก็คือแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเองค่ะเครื่องบินนะคะจะต้องมีแรงยกมากกว่า น้ำหนักเครื่องบินนะคะถึงจะทำให้เครื่องบินเนี่ยยกตัวขึ้นไปบนท้องฟ้าได้นะคะแต่ถ้าเกิดแรงยกน้อยกว่า น้ำหนักเครื่องบินนะคะก็จะทำให้เครื่องบินเนี่ยตกลงสู่พื้นได้นะแรงยกนะคะจะมากจะน้อยนะคะส่วนมากก็จะขึ้นอยู่กับอากาศหรือการทำความเร็วของเครื่องบินนะคะว่าเขาจะทำความเร็วได้มากน้อยเท่าไหร่นะคะถ้าเกิดเขาทำความเร็วได้มากนะคะแรงยกก็จะมีมากขึ้นเท่านั้นค่ะและเครื่องบินนะคะจะต้องมีแรงขับมากพอนะคะที่จะ เอาชนะแรงต้านของเครื่องบินได้ด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็เครื่องบินเนี่ยก็จะมีตรง หางนะคะตรงปีกนะคะตรงปีกเครื่องบินเนี่ยจะช่วยในการประคองเครื่องบินหรือ ทำให้เครื่องบินเนี่ยลอยอยู่บนท้องฟ้าได้ด้วยนะคะอ่ะโอเคก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ การเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะอ่ะคุณครูเนี่ยก็อยากจะทบทวนแล้วกันเนาะให้นักเรียนทุกคนเนี่ยช่วยกันทบทวนความรู้เรื่องแรงโน้มถ่วงของโลกก็แล้วกันนะคะอ่ะต่อไปนะคะเราก็มาทบทวนความรู้กันดีกว่านะคะอ่ะแรงโน้มถ่วงของโลกคืออะไรคะคือแรงดึงดูดที่มวลของโลกกระทำต่อวัตถุ ทำให้ดึงดูดวัตถุเข้าสู่จุดศูนย์กลางของโลกหรือพื้นโลกนั่นเองนะคะและทำให้วัตถุต่างๆนะคะ ไม่สามารถลอยไปลอยมาได้แต่จะสามารถลอยได้ก็ต่อเมื่อมีแรงอื่นมากระทำต่อวัตถุนั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะแรงโน้มถ่วงของโลกยังสามารถดึงดูดวัตถุต่างๆที่อยู่นอกโลกของเราได้อีกด้วยนะคะก็อย่างเช่นดาวเคราะห์ต่างๆนะคะที่อยู่ นอกโลกของเรานะคะก็ล้วนแล้วแต่ มีแรงดึงดูดของโลกของเรานะคะในการดึงดูดนะคะก็อย่างเช่นอุกกาบาตเหมือนกันนะคะอุกกาบาตที่จะตกลงมา ใส่ยังโลกของเราเนี่ยก็เกิดจากแรงโน้มถ่วงของโลกเหมือนกันนะคะที่ดึงดูดวัตถุก็คืออุกกาบาตนะคะให้ตกลงมาสู่โลกของเรานะคะสู่พื้นโลกนั่นเองค่ะ อ่ะส่วนลักษณะของแรงโน้มถ่วงนะคะก็คือหนึ่งมีทิศพุ่งเข้าหาจุดศูนย์กลางของโลก สอง ที่ตำแหน่งเดียวกัน แรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ ที่กระทำต่อวัตถุจะเพิ่มขึ้นตามมวลของวัตถุ และ สาม แรงจะลดลงก็ต่อเมื่อระยะห่างของวัตถุจากศูนย์ห่างจากจุดศูนย์กลางของโลกนะคะ เพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนประโยชน์นะคะ หนึ่ง ก็คือทำให้เรายืนอยู่บนโลกได้นะคะ สอง ทำให้ฝนตกลงสู่พื้นโลกนะคะ ส่วน สาม สิ่งของต่างๆนะคะ ไม่ลอยอยู่ในอากาศ และสุดท้าย สี่ คือทำให้น้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ ซึ่งนี่นะคะ ก็คุณครูนะคะ ก็ยกตัวอย่างมาเป็นแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะ ซึ่ง ประโยชน์นะคะก็มีอีกมากมายเลยนะคะ อยากจะให้นักเรียนทุกคนนะคะ ไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ โอเคค่ะ ก่อนที่เราจะจบการเรียนการสอนเรื่องแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ คุณครูก็มีใบงานมาให้นักเรียนทุกคนได้ทำนะคะ อ่า นี่นะคะก็คือหน้าตาใบงานนะคะ คุณครูก็ได้ทำการปริ้นออกมาแจกให้กับนักเรียนทุกๆคนเลยนะคะ ซึ่งใบงานของเรามีอะไรบ้างอ่ะ มีชื่อว่าใบงานที่หนึ่งเรื่องแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ ก็จะมีคำชี้แจงให้นักเรียนเขียนคำตอบลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ ซึ่งอ่ะในช่องแรกนะคะก็จะเป็นแรงโน้มถ่วงของโลกคืออะไร ส่วนช่องที่สองนะคะ ก็ผู้ค้นพบทฤษฎีแรงโน้มถ่วงของโลกคือใคร แล้วก็เขียนคำตอบลงไป ส่วนข้อที่สามนะคะ ก็แรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ มีลักษณะอย่างไรบ้างนะคะ ก็ให้นักเรียนเขียนคำตอบใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วนำมาส่งคุณครูนะคะ ในชั่วโมงเรียนถัดไปนะคะ ส่วนการที่จดบันทึกนะคะ การที่นักเรียนจดบันทึกระหว่างเรียนนั้นนะคะ ก็ให้นักเรียนส่งสมุดท้ายคาบนะคะอ่ะก็จบการเรียนการสอนไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ ก็ถ้าเกิดมีใครนะคะไม่เข้าใจตรงไหนสามารถมาถามคุณครูได้ตลอดเลยนะคะอ่ะไว้พบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปในคาบเรียนถัดไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย